วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องหุ้นกู้กันนะครับ บางคนอาจจะได้ยินอยู่แล้ว หรือรู้จักอยู่แล้วแหละหุ้นกู้ แต่ว่าไม่รู้ว่ารายละเอียดจริงๆลึกๆมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ หลายประเภทมากเลย วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหุ้นกู้ 5 ประเภทหลักๆนะฮะว่ามีอะไรบ้าง
นะครับอันนี้พบกับ Satang Plan แผนสู่อิสรภาพทางการเงินสำหรับคุณนะครับ ความรู้เรื่องการเงินการลงทุนเศรษฐกิจในช่องนี้นะครับ มาคุยกัน
ครับ
หุ้นกู้เป็นหนึ่งในเครื่องมือทางการเงินที่ใช้ในการบริหารการเงินได้ แต่ปัญหาคือหุ้นกู้เนี่ยปลอดภัยแค่ไหน แล้วหุ้นกู้จริงๆเป็นยังไงแน่นะบางคนบอกเล่นหุ้นเหมือนเล่นหุ้นไหมบอกไม่ใช่ ถ้าแยกเป็นใหญ่ๆเลยที่เราซื้อๆนะหุ้นก็คือมีหุ้นสามัญไอ้ที่อยู่กระดานในตลาดหลักทรัพย์นะหุ้นสามัญใช่ไหม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งไม่ค่อยได้เล่นมากนะก็เรียกหุ้นบุริมสิทธิ์คล้ายๆสามัญหุ้นบุริมสิทธิ์อะคล้ายๆสามัญ
อ่าแต่อภิสิทธิ์มากกว่านิดนึง
มีสิทธิ์บางอย่างมากกว่าแต่มีสิทธิ์บางอย่างน้อยกว่าอยู่
อืม
<laughs> นะครับและอีกตัวหนึ่งที่ได้ยินกันบ่อยคือหุ้นกู้หุ้นกู้มันชื่อว่าหุ้นนะแต่มันไม่ใช่หุ้น
เออ
หุ้นกู้ไม่ใช่หุ้นหุ้นกู้จริงๆแล้วก็คือบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยขอกู้เงินจากประชาชนเป็นการทั่วไปเดิมทีก็ไปกู้แบงก์ก็ได้ใช่ไหมแต่กู้แบงก์มันมีกฎเกณฑ์หลักการเยอะดอกเบี้ยจะแพงมีหลักทรัพย์หลักประกันต้องไปวางเนี่ยโฉนดต้องวางให้พอใช่ไหม
อาออกหุ้นกู้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
แล้วแถมต้องมาผ่อนรายเดือนเท่าไหร่วุ่นวายไงก็คือบางคนงั้นออกหุ้นกู้ง่ายกว่าข้อแรกดอกเบี้ยของหุ้นกู้ถูกกว่ากู้แบงก์แต่ฝั่งของคนที่เอาเงินไปให้บริษัทพวกนี้ยืมมาอย่างพวกเราอะได้อะไรเราก็ได้ดอกเบี้ยเหมือนกันไงหุ้นกู้
ครับ อา
และดอกเบี้ยเขาก็ออกมาให้ดอกเบี้ยที่แพงกว่าฝากแบงก์
อาแพงกว่าฝากแบงก์แต่ว่าน้อยกว่าเขาไปกู้เอง
แล้วกลับไปกู้แบงก์พบกันตรงกลางพบครึ่งทาง
เขาก็อาคนละครึ่งทาง
หุ้นกู้
win-win
เจอครึ่งทางแต่ต้องบอกก่อนนะหุ้นกู้เนี่ยบางคนเคยมีถูกหลอกอะพี่นิกก็คือบอกเนี่ยมีบริษัทเนี่ยเขาออกหุ้นกู้มานะผมซื้อลงทุนได้ไหมเราเช็คเสร็จเฮ้ยเขาไม่อยู่ตลาดหลักทรัพย์พี่ออกไม่ได้ใช่ไหม
เออ <laughs>
ไม่ได้นะ
คือมันต้องเฉพาะบริษัทที่อยู่ในหลักทรัพย์นะ
ต้องอยู่ในตลาดทรัพย์ถึงออกหุ้นกู้นะครับใช่ไหมโอเคทีนี้หุ้นกู้อ่ะพอพูดถึงหุ้นกู้มีหลายประเภทอีกนะบางประเภทฟังชื่อแต่บอกซื้อได้ไหมเนี่ยพี่เอามาดูนะครับหุ้นกู้เนี่ยมีตั้งแต่ประเภทแรกหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ฟังชื่อน่าซื้อไหมล่ะ
ชื่อไม่ค่อยน่าซื้อ
มันชื่อหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์แต่จริงๆไม่ได้ด้อยขนาดไม่ได้ด้อยอะไรสิทธิ์ขนาดนั้นนะก็คือในกรณีถ้าเกิดว่าบริษัทล้มเนี่ยหุ้นกู้ชนิดนี้สิทธิ์ในการเรียกร้องเงินจากบริษัทที่ออกอ่ะมันจะอยู่ในระดับที่ด้อยกว่าเจ้าหนี้สามัญเช่นเจ้าหนี้การค้าคืออย่างนี้เวลาที่บริษัทล้มใช่ไหมบริษัทจะต้องเคลียร์หนี้เจ้าหนี้ก่อนเอาสินทรัพย์ที่มีขายแล้วเคลียร์หนี้เจ้าหนี้ก่อนเจ้าหนี้อันดับแรกของเขาคือเจ้าหนี้สามัญเช่นถ้าบริษัททำธุรกิจก็เจ้าหนี้การค้า
คือ อา อืม
ถ้าแบงก์สถาบันการเงินเจ้าหนี้ที่ต้องได้รับก่อนคือลูกค้าเงินฝากเป็นเจ้าหนี้แบงก์อยู่ต้องไปเคลียร์เขาก่อนที่เจ้าหนี้สามัญก่อนนะครับ
ครับ
พอหลังเจ้าหนี้สามัญถึงจะมาเนี่ยหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ครับ
อาก็ลำดับท้ายๆเลย
นะครับก็จะมีที่หุ้นกู้นี้ก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าฝั่งด้อยสิทธิ์ก็แค่ด้อยสิทธิ์เจ้าหนี้สามัญแหละนะแต่เขาได้สิทธิ์ก่อนนี่นะได้สิทธิ์ก่อนผู้ถือหุ้นสามัญกับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์นะเราเป็นเจ้าหนี้นะครับนี่หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ครับ
โอเค ครับ
ประเภทที่2หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์
อืม
ไอ้ประเภทนี้ไม่ด้อยสิทธิ์เกิดอะไรครับมีสิทธิ์เรียกร้องได้เท่าเทียมกับเจ้าหนี้สามัญรายอื่นด้วยนี่แบบนี้น่าลงไหม
ดูดีดูดีขึ้น
ดูน่าลงนะแต่แน่นอนดอกเบี้ยที่จะได้รับของเขาก็จะต้องน้อยกว่าหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์แหละเพราะได้สิทธิ์มากกว่าไง
เออดู <chuckles> <chuckles> ชีวิตต้องเลือกอีก <chuckles>
<laughs> รู้จะเอาอะไรชีวิตต้องเลือกโอเคไหมหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์โอเคไหมได้สิทธิ์ถ้าล้มได้สิทธิ์เรียกร้องก่อนแต่ดอกเบี้ยจะน้อยกว่าใช่ไหม
<chuckles> ครับ อืม
และที่3คือหุ้นกู้แปลงสภาพเห็นไหมหุ้นกู้แปลงสภาพมันสามารถที่จะให้สิทธิ์ว่าสามารถแปลงไปเป็นหุ้นอะไรในอนาคตหุ้นทุนได้ไงในอนาคตครับ
ครับ
หุ้นกู้แปลงสภาพซึ่งตัวนี้ก็เป็นไงครับก็สิทธิของเวลามีปัญหาเรื่องบริษัทล้มปิดกิจการอะไรต่างๆก็อยู่หลังไอ้หุ้นกู้พวกด้อยสิทธิ์นะตรงนี้หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ก็มาก่อนนะครับแล้วหุ้นกู้ต่อมาคือหุ้นกู้ชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเมื่อกี้ที่พูดมา3ตัวเนี่ยคือไม่มีอะไรค้ำประกันบางรุ่นก็จะมีออกชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันให้ด้วยถ้าบริษัทไม่คืนอะไรต่างๆมีหลักทรัพย์มาให้ยึดนะแต่แน่นอนนะไม่ได้เยอะหลักทรัพย์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เยอะอะไรนะแบบนี้ดอกเบี้ยก็จะเป็นไงฮะดอกเบี้ยก็จะต่ำกว่าพวกหุ้นกู้พวกด้อยสิทธิ์อะไรต่างๆที่ไม่มีค้ำประกันทั้งหลายงั้นดอกเบี้ยก็จะต่ำกว่าด้วยครับ
ครับ
นี่คือชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันและสุดท้ายก็หุ้นกู้ชนิดที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันใช่ไหมคือแบ่งกันนี้ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วก็ถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเป็นไงครับดอกเบี้ยก็เป็นไงก็ต้องให้ดอกเบี้ยสูงกว่าแค่นี้เองคือพวกนี้จะอยู่ในหุ้นกู้ตัวไหนก็ได้นะครับไปมีหลักทรัพย์กับไม่มีหลักทรัพย์เนี่ยจะไปรวมในหุ้นกู้ตัวไหนก็ได้แต่เป็นด้อยสิทธิ์ไม่มีค้ำประกันไม่ด้อยสิทธิ์มีค้ำประกันแล้วแต่จะใส่เคนะครับนี่คือชนิดหลักๆของหุ้นกู้5ชนิดนะครับที่ขายกันอยู่ใน ประเทศไทยจริงในทั่วโลกก็แบบนี้คล้ายๆกันแบบนี้ครับ
อืม โดยหลักๆมันก็ประมาณนี้ยังมีแต่จริงๆแล้วยังมีอื่นๆอีกอย่างเช่นหุ้นกู้ชั่วนิรันดร์
นั่นก็จะออกมาอีกทีนะคือหุ้นกู้ปกติมันจะมีอายุบอกว่า7ปี10ปี12ปีส่วนชั่วนิรันดร์แปลว่าอะไรแปลว่าก็
อันนั้น อา ตามชื่อ
นั่นแหละชื่อ
<chuckles>
บอกไม่มีกำหนดจะคืนนะพูดง่ายๆโอเคไหม
อา เดี๋ยวพวกนั้นเรา
แต่ว่าบริษัทก็ต้อง มีเขาเรียกมีเหตุผลให้เชื่อว่าเขาจะไถ่ถอนไม่ใช่ไม่ช้าหุ้นกู้
เดี๋ยวพวกนั้นเราพูดกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันครับ
นะครับ
อา
อันนี้คือชนิดของหุ้นกู้นะครับที่รวบรวมกันมานะครับก็ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือคิดเห็นยังไงถือหุ้นกู้ไว้เป็นหุ้นกู้ชนิดไหนน่ากลัวไม่น่ากลัวสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้จะทิ้งไว้ในเม้นต์หรือสแกนในลิงก์ที่ส่งมาก็ได้นะครับแล้วสอบถามเข้ามาครับ
ครับ อาครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วก็คอมเมนต์นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
ครับกด Subscribe ไปให้ถึง10,000 ซับแสนซับกันไปเลยนะครับ
ครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ